ใครจะไปราชการยกมือขึ้น กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง พระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม หนังสือเวียนกระทรวงการคลังที่ กค ศูนย์สี่ศูนย์แปดจุดสี่ ทับ ว หนึ่งหกห้า เรื่อง หลักเกณฑ์และหลักฐานประกอบการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในราชอาณาจักร และการเดินทางไปราชการต่างประเทศ และวิธีปฏิบัติกรณีผู้เดินทางทำหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายสูญหาย ผู้มีสิทธิเบิกค่าใช้จ่ายในการไปราชการ ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างที่จ้างจากเงินงบประมาณ บุคคลภายนอกที่ส่วนราชการเชิญมาร่วมปฏิบัติงาน ลักษณะการเดินทางไปราชการ การเดินทางไปราชการในราชอาณาจักร ได้แก่ การเดินทางไปราชการชั่วคราว การเดินทางไปราชการประจำ และการเดินทางกลับภูมิลำเนา การเดินทางไปราชการต่างประเทศได้แก่ การเดินทางราชการชั่วคราว และการเดินทางไปราชการประจำ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ได้แก่ ค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ และค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นต้องจ่ายเนื่องในการเดินทางไปราชการ ค่าที่พักกำหนดการเบิกไว้สองลักษณะ ลักษณะเหมาจ่าย ระดับชำนาญการพิเศษลงมา คนละ แปดร้อย บาท ระดับเชี่ยวชาญขึ้นไป คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลักษณะจ่ายจริง โดยนำใบเสร็จรับเงินมาแนบเบิก แต่ต้องไม่เกินสิทธิ์ที่ได้รับ การคำนวณเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไปราชการ ให้นับเวลาเดินทางไปราชการ ตั้งแต่ออกจากสถานที่อยู่จนกลับถึงสถานที่อยู่ ให้นับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน ส่วนที่เกิน สิบสอง ชั่วโมงให้นับเพิ่มเป็นอีกหนึ่งวัน กรณีไม่พักแรม สิบสอง ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เกิน หก ชั่วโมงนับเป็นครึ่งวัน กรณีเดินทางล่วงหน้า เนื่องจากลากิจลาพักผ่อน ก่อนหรือหลังปฏิบัติราชการ ให้นับตั้งแต่เริ่มหรือเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติราชการ ค่าพาหนะ ยานพาหนะประจำทาง ตามที่จ่ายจริงโดยประหยัดและไม่เกินสิทธิ์ ได้แก่ รถไฟ รถปรับอากาศประจำทาง เครื่องบิน พาหนะรับจ้างข้ามเขตจังหวัดให้เบิกได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินที่กระทรวงการคลังกำหนด ข้ามเขตจังหวัดระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับกรุงเทพ หรือเดินทางข้ามเขตจังหวัดที่ผ่านกรุงเทพไม่เกินเที่ยวละ หกร้อย บาท เดินทางข้ามจังหวัดอื่นๆไม่เกินเที่ยวละ ห้าร้อย บาท พาหนะส่วนตัวต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาจึงจะได้รับค่าชดเชย รถยนต์ส่วนบุคคลกิโลเมตรละ สี่ บาท รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลกิโลเมตรละ สอง บาท พาหนะเครื่องบินเบิกได้ตั้งแต่ระดับชำนาญการขึ้นไป ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราว การเดินทางข้าราชการประจำในไทย เดินทางไปราชการต่างประเทศเพื่อประชุมเจรจาหรือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามความจำเป็น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราว ได้แก่ ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางหรือค่าอาหาร ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นในการเดินทางไปราชการ ระยะเวลาอนุมัติเดินทาง ประเทศทวีปเอเชีย ก่อนหรือหลังไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ประเทศในทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ทวีปแอฟริกา ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ค่าโดยสารเครื่องบิน เบิกจ่ายตามที่จ่ายจริง ใช้ใบเสร็จรับเงินของบริษัทสายการบิน หรือตัวแทน หรือใบรับเงินที่แสดงรายละเอียดการเดินทางที่พิมพ์ออกจากระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักฐานประกอบการเบิกจ่าย ให้ใช้สายการบินไทย ถ้าไม่ใช่ต้องมีการเปรียบเทียบราคา หรือเหตุผลความจำเป็นอื่น ขอบคุณค่ะ